สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ด เลขมงคลวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม เหลือเวลาเพียงแค่ หก วันเท่านั้นสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม เชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังตามหาตัวเลขกันอยู่ วันนี้ทีมงานก็ได้มีแนวทางตัวเลข มาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีถือเป็นวันพ่อแห่งชาติ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ซึ่งทีมงานก็ได้มีแนวทางตัวเลขที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นเลขมงคลเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งมีแนวทางตัวเลขดังนี้ค่ะ แปดเก้า เก้าแปด ห้าเก้า เก้าห้า เจ็ดห้า ห้าเจ็ด หนึ่งสาม และ สามหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ตัวเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ